สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่คอคนรักรถ Channel นะครับอ่าวันนี้นะครับเราอยู่กับรถใหม่ๆเลยนะครับสำหรับ All New เลย Honda CR-V ครับเปิดตัวมาสดๆร้อนๆนะครับเมื่อเดือนที่แล้วเองนะครับเป็น generation ที่ หก แล้วนะครับมีการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดทั้งคันแทบจะไม่มีเหลือเค้าโครงเดิมอยู่เลยนะครับมีไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับเครื่องยนต์ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับโอ้โหมีเพิ่มเติมเครื่องยนต์ที่เป็น Full Hybrid เข้ามาด้วยโอ้โหแต่วันนี้น่าเสียดายเราไม่ได้ตัวนั้นมานะครับเราเป็นตัวท็อป หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับ อี เอส นะครับคือท็อปนะเป็นท็อปเพราะจริงๆท็อปเขาจะมีคู่กันนะครับจะมีสองตัวนะในตัวเครื่องยนต์ที่เป็นเบนซินนะครับก็คือ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ อี เอส กับ อี แอล แตกต่างกันแค่เบาะนั่งแค่นั้นเองหลายๆคนก็น่าจะรู้ในตัว Full Hybrid กันไปบ้างแล้วคงจะมีใครรีวิวไปพอสมควรแล้ววันนี้เราเอาตัวเบนซินมาทดลองทดสอบขับกันนะแต่ก่อนอื่นผมมีอะไรมาให้ดูนี่นะครับ Proof พี เอฟ แปดสามศูนย์ นะวันนี้นะครับเราขับขี่ปลอดภัยแน่นอนครับเรามีกล้องหน้ารถช่วยในเรื่องของความปลอดภัยบันทึกข้อมูลต่างๆนะเมื่อเราเกิดอุบัติเหตุนะครับโอ้โหก็สามารถไปแย้งถ้าเกิดเป็นกรณีพิพาทกันเป็นทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับแล้วก็สามารถดูแบบว่าเรียลไทม์ได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดในโลกนี้ก็สามารถติดตามกล้องที่ติดอยู่ในรถคันนี้ได้เพราะว่านะครับตัวนี้สามารถใส่ซิมโทรศัพท์เข้าไปได้รองรับระบบเครือข่ายนะครับ สามจี นะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคของกล้องก่อนดีกว่ามือถือดีๆเครื่องหนึ่งเลยนะครับพอใช้ระบบปฏิบัติการ Android ห้าจุดหนึ่ง ชิปเซ็ตนะครับ Cortex เอ เจ็ด นะครับมีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิกนะครับแล้วก็มีแรมมาให้อยู่ ห้าร้อยสิบสอง เมกนะครับรวมถึงมี ROM มาให้นะครับทั้งหมด สี่ กิกโอ้โหในตัวกล้องเองนะครับสามารถเพิ่ม memory สามารถใส่ เอส ดี card ได้ไม่เกิน หกสิบสี่ กิกนะครับส่วนคุณภาพของกล้องเองนะครับก็ขนาด Full เอช ดี นะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังรวมถึงมี Super Night Vision มาให้บอกเลยว่ากลางคืนไม่ต้องกลัวภาพแตกตัวเลนส์กล้องเองนะครับเป็นกล้องแบบ wide screen นะครับสามารถมองได้มุมภาพนี่หนึ่งร้อยสี่สิบองศาเลนส์หน้ารถเนี่ย สี่ห้า เลนนี่กล้องนี่สามารถจับได้หมดเลยและจุดเด่นของกล้องตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามีเยอะนะครับหนึ่งอย่างนะครับที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับก็คือสามารถ mark area รถตัวนี้สามารถใช้งานได้จุดไหนบ้างไม่เกินตรงไหนบ้างถ้าเกินเนี่ยตัวกล้องเนี่ยจะส่งไปที่ iCloud Car นะครับก็ถ้ามี iCloud Car แล้วก็ล็อกอินอยู่กับตัวกล้องเนี่ยรถเนี่ยจะออกนอกพื้นที่ที่เรา mark ไว้ปุ๊บจะมีเตือนมาเลยอ่ารถคันนี้ออกนอกพื้นที่แล้วและจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือแม้ว่าคุณจะดับเครื่องยนต์จอดรถแล้วเนี่ยกล้องตัวนี้ก็จะดูแลคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบันทึกภาพเรียลไทม์ตลอดเวลาสำหรับกล้องติดรถยนต์ครับ Proof พี เอฟ แปดสามศูนย์ นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นกล้องที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ในการติดตั้งเองติดตั้งไม่ยากนะครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปใช้ช่อง power outlet นะครับก็คือตัวช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์เลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวเลยสายไม่มีระยงระยางนะครับที่สำคัญนะครับราคา ไม่แพงอ่าแลกกับความปลอดภัยของคุณเองนะครับรวมถึงนะครับตัวกล้องเองนะครับมีประกันให้ถึง สามสิบ เดือน สอง ปีกับอีก หก เดือน ใช้กันนานๆ ไม่ต้องเปลี่ยน ก็ต้องขอขอบคุณนะครับกล้องติดรถยนต์ Proof นะครับโอ้โหที่มอบโปรโมชั่นดีๆนะครับให้กับคนรักรถอย่างเรา เพื่อความปลอดภัยของท่านและผมเนี่ยครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะผมบอกเลยส่วนลดพิเศษเนี่ยพอเห็นแล้วเนี่ยต้องอยากได้นะ นี่นานๆสปอนเซอร์จะเข้าผมขอโชว์นิดนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าที่ All New Honda CR-V กันต่อดีกว่าครับว่ารถเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างกับสำหรับเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาพูดถึงภายในของเจ้า All New Honda CR-V นะครับ Gen หก กันดีกว่านะครับตัวนี้ครับผมก็บอกแล้วนะครับเป็นตัว อี เอส นะครับก็คือเปรียบเทียบได้ก็เป็นรุ่นท็อปของเครื่องเบนซินแล้วกันเพราะรุ่นท็อปบางคนก็จะบอกว่ามี อี แอล อีกตัวหนึ่งแต่ผมว่าคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกันเพราะ อี แอล ก็คือเพิ่มเป็นที่นั่งเจ็ดที่นั่งตัวนี้เป็นที่นั่งห้าที่นั่งก็ถือว่าเป็นตัวท็อปหนึ่งตัวแล้วกันภายในเลยเข้ามาปุ๊บเปลี่ยนใหม่หมดเลยหรูหราขึ้นมีลายไม้เข้ามานะครับมี piano black เข้ามาโอ้โหคอนโซลหน้าที่บอกว่าดูดีขึ้นรวมถึงช่องแอร์ด้านหน้าถ้าใครเคยเห็น Honda Civic นะครับเหมือนกันเลยมาแนวเดียวกันเลยอาจจะทำความสะอาดยากนิดหน่อยนะเพราะมันเป็นเหมือนลายรังผึ้งนะแล้วก็ข้างในอาจจะมีแบบฝุ่นเฟินเข้าไปเกาะแต่ก็ดูคลาสสิกแล้วกันแล้วก็รวมถึงในจุดอื่นๆนะครับก็วัสดุเองก็ไม่ใช่พลาสติกแข็งนะครับก็เป็นบุนุ่มทั้งหมดเลยทั้งคอนโซลหน้านะครับนี่ตรงแผงประตูมี ambient light มาให้ด้วยนะดูหรูเลยดูหรูเลยแล้วก็แผงข้างเองก็ piano black นะครับแล้วก็หลักๆก็คือก็จะเป็น piano black กับมีลายไม้เดี๋ยวเราพูดถึงตรงพื้นที่นั่งของคนขับกันในส่วนของเบาะเองดีนะนั่งสบายโอบกระชับตัวสรีระแม้ผมจะตัวใหญ่นะครับตัวเบาะเองก็รับสรีระผมได้ดีเลยนะครับก็เป็นเบาะไฟฟ้าแปดทิศทางรวมถึงมี lumbar support ให้สองจุดนะครับก็ช่วงตรงกลางก็ช่วงตรงเอวนะครับก็มีสองจุดให้นะครับรวมถึงตัวเบาะเองมี memory ให้อีกสอง memory ส่วนของหน้าจอเรือนไมล์เองนะครับก็ให้มาเป็น แอล อี ดี ขนาด สิบจุดสอง นิ้วต้องบอกว่าใหญ่โตโลโหฐานนะครับไม่มีเข็มอีกแล้วนะครับก็เป็นหน้าจอ แอล อี ดี ก็สามารถดูรายละเอียดตัวรถได้ทั้งหมดนะครับรวมถึงในส่วนของระบบ Entertainment เองนะครับก็แยกทางซ้ายเป็น Entertainment ด้านขวาก็ดูในส่วนของระบบตัวรถเขาก็ใส่มาไม่ให้เยอะอยู่แล้วก็มีทิป A ทิป B เข็มทิศนะครับแล้วก็มี Drive Safe นะครับก็คือตัวแก้วกาแฟนั่นเองนะครับเวลาคุณแบบไม่ได้จับพวงมาลัยนานๆในส่วนหนึ่งก็คือดู ระบบขับเคลื่อนนะครับก็ตัวนี้ก็เป็น all wheel drive ด้วยนะ แล้วก็มีเตือนในส่วนของคาด belt ก็เตือนทั้งหมด ห้า จุดเลยนะครับ อีกอันหนึ่งก็เตือนระยะการเข้าศูนย์บริการนะครับก็มีเตือน แล้วอีกอันหนึ่งก็ในส่วนของ Honda Sensing นะครับก็มีให้เปิดปิดระบบของเป็น Safety Support นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มความสว่างของหน้าจอนั่นเอง เปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควร จากอันเดิมเป็นหน้าจออยู่อันเดียวอยู่ตรงกลาง อันนี้ก็เป็นแบบเต็มจอเลยเต็มจอเลยคือ สิบจุดสอง นิ้ว ส่วนของพวงมาลัยเองก็เป็น multifunction นะครับ ด้านขวาก็ควบคุมในส่วนของระบบขับเคลื่อน ระบบความปลอดภัยนะครับ ในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะครับ ผมได้ลองก็กึ่ง Stop and Go ด้วยเนาะเมื่อกี้ที่ผมลองอยู่นะ แต่อันนี้เขาใช้ชื่อเป็น Low Speed Follow นะครับ ก็คือตามรถคันหน้าในความเร็วต่ำแล้วก็รวมถึงการรักษาตัวรถให้อยู่ในช่องจราจรนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดที่รักษาความห่างจากรถคันหน้านะครับ ด้านซ้ายเองก็ควบคุมในส่วนของมัลติมีเดีย แล้วก็ในก้านการไฟเลี้ยวเอง การที่ปัดน้ำฝนเองนี่มีฟังก์ชันอยู่ด้วยนะครับ เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงจากภายนอกเขามีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ตอนแรกผมก็หาทั้งคันเลย อยู่ที่ก้านปัดน้ำฝนนี่ก็สามารถเปิดแล้วก็เห็นกล้องรอบคันได้ ไม่ใช่ว่าไม่ใส่อะไรเพิ่มมาให้ นี่เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ ก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีใส่มาให้แล้วใน ซี อาร์ วี ด้านขวาตรงก้านไฟเลี้ยวเองอีกก็ต้องเป็นอีกอันหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ชอบนะครับ หลายๆคนอาจจะชอบนะครับสำหรับ Honda Lane Watch นะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้เองที่ปลายนิ้ว แต่ก็น่าเสียดายเนาะ จริงๆก็มี blind spot ให้มาหน่อยก็ดี แต่เขาก็เลือกใช้เป็นที่เป็น Honda Lane Watch ใส่เข้ามานะครับ ในส่วนอื่นๆนะครับ ในฝั่งผู้ขับขี่ก็ไม่มีอะไร ไล่มาที่คอนโซลกลางอ่ะหน้าจอมัลติมีเดียเองขนาด เก้า นิ้วนะครับ ก็สามารถรองรับ Android Auto นะครับ Apple CarPlay ได้ Apple CarPlay นี่ดีหน่อยนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้นะครับ แบบไม่ต้องเสียบสาย แต่ Android Auto ก็ต้องเสียบสายอยู่ เลื่อนลงมานะครับ ในส่วนของระบบปรับอากาศเองนะครับ ก็แบ่งเป็นสองโซนก็คือซ้ายขวานั่นเอง สามารถแยกอิสระนะครับ ในส่วนของความเย็นนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ว่าใครจะเย็นเท่าไหนฝั่งไหนจะเย็นเท่าไหน รวมถึงมีชุดกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ใส่เข้ามาให้ด้วยนะครับ ไล่ลงมาอีกนะครับ ก็จะเป็นที่วางของก็จะมีตัว Wireless Charge มาให้นะครับ ก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ สะดวกสบาย แล้วก็ช่องวางของใหญ่โต บอกเลยใหญ่โตวางโทรศัพท์ได้สองเครื่อง แม้คุณจะชาร์จอยู่เครื่องนึงอีกเครื่องนึงก็วางได้นะครับ อาจจะอีกเครื่องนึงเสียบต่อ Android Auto หรือว่าเสียบชาร์จไฟก็เป็น ยู เอส บี ที่เป็น Type A นะครับ แล้วก็มี Type C มาด้วยนะครับ อย่างละอันนะครับ แล้วก็มีช่องปล่อยไฟ Outlet สิบสอง โวลต์มาให้ เลื่อนลงมานะครับก็เป็นในส่วนของเกียร์นะครับ ก็อันนี้ต้องบอกเลยเป็นเอกลักษณ์ของ Honda นะครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนต่อรุ่นไหนนะครับ ไม่มี Tiptronic มาให้นะครับ ก็จะมี P R N D แล้วก็โหมดสปอร์ต โหมดสปอร์ตเขาจะอยู่ที่เกียร์ ไม่ได้เป็นที่ปุ่มกด โหมดการขับขี่กันนี้ก็เอกลักษณ์ของเขาอีกเหมือนกัน ก็คือจริงๆมันก็คือ Eco แหละ แต่นี่เขาใช้เป็น Econ Mode นะครับ ก็คือโหมดในการขับประหยัดนะครับ อ่ะ เลื่อนลงมา นี่ต้องบอกเลยความเป็น เอส ยู วี นะครับ ก็ถือว่าเป็น เอส ยู วี จริงๆนะ เพราะผมรู้สึกว่า เอส ยู วี มันต้องขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ตัวนี้ก็เป็นรถที่เป็น All Wheel Drive ขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็เลยมีปุ่มนี้มาให้แน่นอนนะครับ ก็คือ Hill Descent Control นะครับคือช่วยในการลงทางลาดลงเขาลงแบบทางชันนะครับก็คือจะช่วยเบรกนะครับทำให้ชะลอรถในการลงเขา อีกนิดนะครับก็จะเป็นในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นเบรกโฮนะครับเลื่อนลงมาเป็นช่องวางแก้วสองช่องนะครับก็มีตัวล็อกแก้วมาให้นะครับแล้วก็มีช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรืออะไรแต่นี้ก็ผมว่ามันน่าจะอยู่ข้างหน้าแทนช่องวางแก้วนะเพราะมันหยิบยากมันมันอยู่ตรงที่เท้าแขนนี่ก็เป็นในส่วนที่เท้าแขนก็ใหญ่โตอันนี้ดีดีข้างในก็ใส่ของได้ใหญ่โตพอสมควรนะครับด้านหลังนะครับก็มีแอร์หลังมาให้นะครับแต่ก็เป็นแอร์หลังที่มาจากด้านหน้านะไม่สามารถปรับความแรงของพัดลมนะครับหรือปรับอุณหภูมิได้นะครับก็มาจากข้างหน้าทั้งหมดแล้วก็มีช่องชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดนะครับด้านหลังเองนี่เดี๋ยวผมจะไปนั่งข้างหลังนะครับดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับข้างหลังนะครับก็ตัวเบาะเองนะครับก็สามารถปรับ หกสิบ สี่สิบ นะครับเลื่อนหน้าเลื่อนได้นะขยับเบาะได้นะครับอ่ะเพราะบางอันจะเป็นตายตัวนะไม่สามารถขยับเบาะได้แล้วก็ด้านท้ายเองเดี๋ยวเราไปลองนั่งดูว่ามันแคบมากน้อยแค่ไหนนะผมว่ามันเลื่อนเบาะได้เนี่ยสามารถตัดปัญหา พื้นที่นั่งเนี่ยที่มันแคบได้ในส่วนของผู้โดยสารด้านข้างนะครับในตัวเบาะเองนะครับก็เป็นเบาะไฟฟ้าให้มาเช่นกันแต่ปรับได้แค่สี่ตำแหน่งเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนี่ใหญ่โตโอโหฐานซันรูฟนะครับก็มีซันรูฟมาให้ด้านหลังก็เป็น moonroof นะครับไม่สามารถเปิดได้ด้านหน้าเปิดได้นะครับแล้วก็ใหญ่มากนะครับมีแผ่นปิดมาให้หลายๆคนอาจจะคิดว่าอาจจะเหมือนตัว เอช อาร์ วี ครับแต่ไม่ใช่นะครับมีม่านปิดมาให้ในส่วนอื่นๆเองนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วสำหรับภายในครับเดี๋ยวเรามาที่การขับขี่มาพูดถึงเครื่องยนต์พูดถึงช่วงล่างกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้างนะครับเครื่องยนต์เองนะครับก็ตัวนี้ผมบอกแล้วว่าเป็นเครื่องเบนซินนะครับก็คือ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบให้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับที่ หกพัน รอบนะครับรวมถึงแรงบิดนะครับก็อยู่ที่สองร้อยสี่สิบนิวตันเมตรนะครับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบถึง ห้าพัน รอบนะครับแรงเหยียบเป็นมาเนี่ยครับผมลองกัน แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว ความเร็วขึ้นพรวดๆเลยนะครับก็บอกว่าเครื่องยนต์นี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วกันนะครับ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนี่ใช้ได้ทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับเจ็ด speed นะครับที่เขาใส่มาให้นะครับแล้วก็เกียร์นี้ก็ได้ tune up set up ใหม่นะครับทำให้รอยต่อของเกียร์ดีขึ้นนะครับอัตราทดที่ดีขึ้นนะครับทำให้เกิดความคล่องตัวที่สูงขับขี่ได้สบายนะครับก็ถือว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ย ทำงานได้ดีในส่วนของพละกำลังต้องบอกเลยหายห่วงนะครับถ้าใครเคยใช้ Honda Civic ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันส่วนอัตราสิ้นเปลืองเองนะครับโอ้โหเป็นรถ เอส ยู วี นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตลอดเวลาคือ all wheel drive นะครับอัตราสิ้นเปลืองเองที่เขาเคลมมานะครับก็คืออยู่ประมาณ สิบสี่จุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่เราเป็นการทดสอบเดี๋ยวเรามาดูกันตอนท้ายแล้วกันว่าจะอยู่เท่าไหร่นะครับอัตราสิ้นเปลืองแล้วก็อีกส่วนหนึ่งในตัวใหม่นี้เองครับ หนึ่งจุดห้า Turbo เองก็รองรับ อี แปดห้า ด้วยโอ้โหนี่ก็สบายเลยเติมได้ทั้ง อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดห้า เลือกได้หมดเลย ในส่วนของระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะ Honda Sensing เองครับ ก็มีให้มา หก ตัวนะครับ อย่างแรกก็คือ Auto High Beam สูงต่ำอัตโนมัติอ่าในส่วนของ Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow นะครับ เตือนออกนอกเลน เตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกให้ แล้วก็มีรักษาตัวรถให้อยู่ในเลน อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของทำงานควบคู่ Adaptive Cruise Control ก็คือตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าได้ แล้วก็รวมถึงเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่อีกหนึ่งอย่างกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะที่ทาง Honda ใส่มา ในส่วนของระบบเคลื่อน All Wheel Drive นะครับ โดยปกติแล้วก็คือจะทำงานอยู่ หกสิบ สี่สิบ นะครับ อันนี้ก็มีการปรับเซตเพิ่มระบบการทำงานเข้ามาเพื่อให้ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ก็คือในส่วนของปรับการหมุนของล้อเองนะครับ ให้สัมพันธ์กันมากขึ้น จะมี สอง ช่วงคือ หกสิบ สี่สิบ แล้วก็เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ อันนี้ก็มีเพิ่มเข้ามานะครับ ในส่วนของระบบขับเคลื่อนนะครับ ในส่วนของช่วงล่างเองนะครับ ด้านหน้านะครับก็เป็น MacPherson strut นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับด้วยความเป็น เอส ยู วี นะครับก็เป็นช่วงล่างยอดฮิตอยู่แล้วก็คือเป็น multi-link แล้วก็เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ เดี๋ยวเรามาลองขับกันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูระบบต่างๆ ที่สามารถลองได้นะครับต้องบอกเลยขับมาก็ช่วงล่างเองซับแรงกระแทกผมว่าจริงๆซับได้ดีนะ มีความนุ่มนวลเหมาะกับความเป็นรถครอบครัวนะเนี่ยไม่มีความแข็งกระด้างทำงานได้ดีนะครับในส่วนของระบบช่วงล่างแต่ถ้าการขับขี่จริง ๆ แล้วมันรู้สึกว่ามันอาจจะยบยาบไปหน่อยนะครับดูไม่ค่อย firm เท่าไหร่ แล้วก็ถ้าใช้ความเร็วก็รถก็อาจจะดูลอยๆ แล้วก็เวลาเข้าโค้ง รู้สึกว่ามีท้ายออกนิดๆหน่อยๆ ในส่วนของพวงมาลัยมีความไวพอสมควรนะครับก็ gap ที่เหลือนี่ก็แทบจะไม่ค่อยเหลือ ไม่เหลือมากเท่าไหร่นะไวพอสมควรเนี่ยตึกตึกอ่ะซ้ายไปขวาไปเลยปึ๊บย้ายเลนโอ้โหไวมากหักนิดนึงเปลี่ยนทั้งเลนเลยนะ ไม่ใช่ค่อยๆออกนะหักนิดนึงปุ๊บไปเลย ก็ถือว่ามีความไวพอสมควร จริงๆก็มีความแม่นยำสูงนะ เพราะพวงมาลัยเขามีความไวขนาดนี้ก็ความแม่นยำสูงมาก แล้วแต่คนชอบนะแต่ขนาดนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันไวจนน่าตกใจ แล้วก็ในส่วนของระบบ Honda Sensing เองอ่ะเดี๋ยวผมมาลองนะครับ อันนี้ผมเปิดเลย รักษาเลนอยู่ในเลน Adaptive Cruise Control ตั้งเลย เพราะจริงๆ Adaptive Cruise Control เขาเริ่มทำงานตั้งแต่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันเป็น Stop and Go หรือเปล่านะ ในส่วนของหน้าจอเองก็จะกึ่งๆ เหมือนเป็นเรดาร์นะครับ จับรถคันหน้าว่ารถคันหน้าเป็นรถประเภทไหนให้ด้วยนะนะครับรถที่วิ่งผ่านซ้ายขวาก็จะเห็นด้วยเช่นกัน อันนี้ผมตั้งไว้ เจ็ดสิบห้า อันนี้เริ่มจับเส้นได้แล้ว ปึ๊บไปผมเพิ่มความเร็ว แปดสิบ นะครับ ตัวรถเองก็จะจับให้อยู่ในกลางเลนเนี่ยผมผมไม่ได้จับพวงมาลัยเลยนะ ก็ถือว่า Honda Sensing ทำงานได้ดี อ่าเดี๋ยวข้างหน้าเบรกอ่ารถเบรกให้รถเบรกรถเบรกถ้าไม่เราไม่จับพวงมาลัยนิดนึงก็ระบบที่รักษารถให้อยู่ตรงเลนเนี่ยก็จะตัดระบบอ่าอันนี้ผมติดไฟแดงแล้ว ก็เปิด Adaptive Cruise Control รถก็จอดสนิทเลยเนี่ย Low Speed Follow เนาะก็คือตามรถคันหน้าด้วยความเร็วต่ำรวมถึงเนี่ยเป็น Stop and Go ด้วยเพราะรถก็จอดอยู่ นี่ผมก็เข้าเกียร์อยู่นะ เดี๋ยวรอตอนรถออกนิดนึง เดี๋ยวรอไฟเขียว อันนี้รถข้างหน้าเคลื่อนที่แล้วก็มีเตือนรถข้างหน้าเคลื่อนที่นะครับว่าข้างหน้าเคลื่อนที่แล้ว อันนี้เราแค่กดรีซูมปุ๊บระบบ Cruise Control ก็ทำงานต่ออ่า นะครับก็ถือว่าเป็น low speed follow รวมถึงเป็น stop and go ด้วยนะครับก็ถือว่าโอเค และในส่วนอื่นๆเองนะครับก็คงทำงานได้ปกติอยู่แล้วเพราะไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัตินะครับเตือนการชนด้านหน้าก็จะมีไฟเตือนอยู่ข้างหน้านี้ให้นะครับแล้วก็รวมถึงเบรกให้ด้วย โดยสรุปแล้วนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เองหายห่วงนะครับ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบบอกหายห่วงพาตัวรถไปได้สะดวกสบายนะครับคล่องตัวระบบช่วงล่างเองใช้ในเมืองไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากก็ถือว่าช่วงล่างโอเคนะนิ่มนวลนะครับเพราะถนนเมืองไทยจริงๆก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เรียบเสมอ นี่ก็จะเป็นในส่วนของสรุปคร่าวๆในการขับขี่ แล้วก็ในส่วนของภายในนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันว่ามีอะไรที่สวยงามแตกต่าง หรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับ All New Honda CR-V ใหม่ พูดถึงภายในกับการขับขี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับเรามาดูภายนอกกัน ต้องบอกเลยว่าภายนอกเนี่ยครับออกแบบใหม่ทั้งหมดสปอร์ตมากนะครับ แตกต่างจากรุ่นเดิมโดยสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะครับชุดข้างหน้านี่ครับกระจังหน้าเองไม่เน้นสีโครเมียมแบบเดิมๆแล้วนะครับ นี่ก็ใช้เป็น piano black นะครับดูดุดันนะครับแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิม ในช่องดักลมต่างๆ ใหญ่ใช้ได้นะครับทำความสะอาดง่าย โลโก้เองใหญ่ขึ้นในนี้ครับก็จะมีเรดาร์อยู่ช่วยในส่วนของระบบความปลอดภัยต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้แล้วนะครับสปอยเลอร์เองนะครับก็ดูสปอร์ตนะครับสเกิร์ตเองก็อยู่ชิ้นเดียวกันนะครับรวมถึงช่องระบายลมต่างๆ ก็ช่องใหญ่นะครับระบายลมได้ดี ส่วนของระบบไฟเองนะครับเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี แล้วรวมถึงเป็น Sequential ด้วยนะครับก็เป็นไฟวิ่ง แล้วก็ตัวนี้มี fog lamp มาให้ก็เป็น แอล อี ดี เช่นกัน แล้วก็มีช่องเหมือนเป็นตัวนำแสงนะครับทำช่องได้สวย มาที่ด้านข้างกันบ้างครับก็เส้นสายชัดเจนเป็นเหลี่ยมเป็นสันทุกจุดนะครับแล้วก็มีไฟทับทิมให้ด้านข้างนะครับแม็กและยางเองนะครับเป็นขอบ สิบแปด นะครับแต่สีบรอนซ์ในส่วนของยางนะครับก็ขนาด สอง สาม ห้า หก สิบ สิบแปด นะครับในส่วนของกระจกมองข้างนะครับก็แยกเป็นสอง layer นะครับตัวล่างก็จะเป็นสีดำด้านข้างบนก็เป็นสีเดียวตัวรถนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับก็เป็น แอล อี ดี รวมถึงนี่ขาดไม่ได้กล้อง Honda Lane Watch นะครับแล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ใกล้กันเลย มือจับตูก็เป็น keyless นะไปยืนใกล้ก็ปิดเปิดปิดได้เลยง่ายๆ หลังคาซันรูฟนะครับแล้วก็เป็น moonroof ด้านหลังนะครับก็คือเปิดไม่ได้ ด้านหน้าเปิดได้นะครับแล้วก็มี shark fin กลับมาใช้กันหมดแล้วครับตอนนี้ด้านท้ายเองนะครับยางแม็กเช่นกันนะครับก็ขอบ สิบแปด นะครับ สอง สาม ห้า หก สิบ สิบแปด เบรกเองดิสเบรกสี่ล้อนะครับมาที่ด้านท้ายในส่วนของไฟท้ายนะครับก็ออกแบบใหม่นะครับเป็น L shape ไฟเองก็เป็น Full แอล อี ดี นะครับมีไฟทูบนะครับลวดลายนะครับดูสวยงามดีท่อไอเสียมี สอง ข้างนะครับก็เนื่องจาก หนึ่งจุดห้า เทอร์โบครับก็ต้องปล่อยไอเสียออกมาได้เต็มที่นะครับ diffuser มีมาให้นะครับดูสวยงาม ตัวกันชนเองนะครับก็เป็นสีดำด้านนะครับรวมถึงฝาท้ายออโต้ ใช้งานง่ายเปิดปิดใช้ขาเตะได้หมด แล้วก็ด้านท้ายเองเป็นยางอะไหล่นะไม่ใช่เป็นชุดซ่อมแล้วนะครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งตัวที่เป็นตัวแปลงไฟ สิบสอง โวลต์มาให้นะครับที่ด้านท้ายนะครับก็สะดวกสบาย อันนี้เป็น ห้า ที่นั่งนะรวมถึงอีกจุดหนึ่งที่ฝาท้ายให้มานะครับก็คือเป็นตัว walk away close นะครับกด เดินหนี อ่ะ รถปิดให้ล็อกให้ก็สะดวกสบายนะครับซื้อของถือของหรือจะเอาของใส่แล้วจะเดินไปที่ไหนต่อนะครับรถก็ล็อกให้เรียบร้อยอันนี้อยู่ที่ระบบของตัวรถด้วยถ้าเราตั้งเป็นล็อกอัตโนมัติมันก็จะล็อกให้ไฟเบรกตัวที่สามก็ให้มาสปอยเลอร์ด้านท้ายตัวดักลมก็มีมาให้นะครับนี่ครับในส่วนอื่นก็ ซี อาร์ วี นะครับก็สัญลักษณ์ก็เห็นอยู่แล้วก็ All Wheel Drive อยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็น วี เทค Turbo นะครับอันนี้ก็เป็นตอนท้ายนะครับของ Honda CR-V นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่นั่งแถวสองนะที่ผมพูดถึงกันอ่ะที่นั่งแถวสองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าภายในนี่ที่ผมยังไม่ได้ปรับอะไรนะก็ดูกว้างขวางอันนี้เบาะด้านหน้านี่เป็นผมขับเองนะจะกินพื้นที่ข้างหลังหน่อยแต่ถ้าสมมุติคนตัวเล็กอยากใกล้ชิดข้างหน้าก็สามารถนี้ เลื่อนได้แต่พนักพิงนะครับก็ปรับได้หลายระดับนะครับแล้วก็เนี่ยตัวที่นั่งเนี่ยก็จะเลื่อนตามนะครับก็เหมือนจะถอยหลังลงแล้วก็ยกหน้าขึ้นนะครับให้รับสรีระของน่องนะครับก็ทำให้สะดวกสบายในการนั่งเดินทางต่างจังหวัดไกลๆผมว่าน่าจะสบายนะครับอ่ะอันนี้อุ้ยทำไมอันนี้วางแผงที่วางแก้วปกติก็น่าจะอยู่แนวหน้ากันนะครับอันนี้มาอยู่แนวขวางแล้วก็อยู่ตรงกลางเลยนะครับในการวางแก้วตรงที่พักแขนมันอาจจะวางไม่สะดวกนะครับอันนี้เขาก็เป็นการออกแบบของเขานะครับแล้วก็การพับเบาะหกสิบ สี่สิบฝั่งนี้สี่สิบอ่าเป็นแฝดราบเรียบกันหมดก็สามารถใส่ของได้ง่ายนะครับแล้วก็ข้างหลังก็เป็นหลุมไม่เยอะนะเป็นหลุมไม่สูงมากทำให้ขนของขนอะไรได้เพิ่มพื้นที่ได้มากขึ้นครับและนี่ก็คือในส่วนของพื้นที่แถวสองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเบาะเลื่อนได้พนักพิงเอนได้หลายระดับก็สะดวกสบายในการเดินทางต่างจังหวัดนะเดี๋ยวเราไปสรุปทั้งหมดนะครับของ Honda CR-V ใหม่นะครับทางหน้ารถกันครับไป เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ All New Honda CR-V ใหม่นะครับน่าน่าสนใจใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาสรุปรวมทั้งหมดนะครับให้ได้ฟังกันนะครับในส่วนของภายนอกเองดูดีดูสปอร์ตแล้วก็ดูหรูหราทุกอย่างผมว่าตอนนี้การออกแบบมาลงตัวแต่ติดแค่อย่างเดียวก็คือแม็กนั่นเองนะครับน่าจะเป็นใช้เป็นสีดำให้มันดูได้เข้ากับตัวรถมากกว่านี้นะครับในส่วนของภายในอันนี้ก็คงต้องบอกเลยว่าทั้งหมดเลยคือดูลงตัวมากดูดีนะครับแต่ก็อาจจะมีบางจุดอย่างที่วางแก้วของแถวสองเองผมว่ามันวางมันอย่างนั้นมันแปลกๆในการเท้าแขนในเท้าต่างๆมันก็มีการชนแก้วนู่นนี่นั่นนะครับมันก็อาจจะดูไม่ค่อยสะดวกสบายนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับผมก็มีติดมีอยู่สองจุดจุดหนึ่งก็คือเป็นจุดที่วางแก้วเหมือนกันเพราะจริงๆมันมีช่องเก็บเหรียญอยู่เล็กๆนะแต่มันอยู่ท้ายสุดมันอาจจะหยิบจับลำบากถ้าเลื่อนมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็ขยับที่วางแก้วลงไปหน่อยก็อาจจะลงตัวมากกว่านี้แล้วอีกอย่างนึงก็คือในส่วนของจอมัลติมีเดียผมรู้สึกว่ามันกระชั้นกับด้านหน้ามากไปหน่อยถ้าถอยหลังไปอีกนิดนึงการกดต่างๆครับมันอาจจะสะดวกสบายมากขึ้นและส่วนในการขับขี่นะครับก็ต้องบอกเลยว่าในส่วนของเครื่องยนต์เองคล่องตัวมีความแรงอัตราสิ้นเปลืองเองจากที่เขาเคลมมาผมก็บอกว่าที่เราขับวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโลเขาเคลมมาอยู่ที่ สิบสี่จุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเราได้อยู่ประมาณ สิบ สามจุดหก นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงเพราะวันนี้เราต้องบอกเลยเราขับขี่แบบว่าปกติวิสัยนะครับไม่มีการเค้นไม่มีการอะไรก็มีเหยียบแซงบ้างนู่นนี่นิดหน่อยไม่ได้กระแทกคันเร่งอยู่ตลอดเวลาก็ถือว่าการขับขี่ดีเว้นแต่แค่ระบบช่วงล่างอย่างเดียวอาจจะดูนุ่มนวลจริงดูสะดวกสบายรู้สึกว่าไม่กระแทกไม่อะไรเหมาะที่เป็นรถครอบครัวแต่ถ้าได้เดินทางไกลอาจจะรู้สึกแบบย้อยๆนิดหน่อยนะครับเพราะรถใช้ความเร็วนะครับก็อาจจะมีโคลงเคลงนิดนึงเวลาเข้าโค้งนะครับทิ้งท้ายนิดนึงกุญแจ keyless เขามีฟังก์ชันเยอะนะล็อกเปิดล็อกเปิดท้ายนะนี่มีสตาร์ทออโต้นะแต่มีอีกอันหนึ่งเพิ่มขึ้นมามันก็เหมือนการคลายร้อนในรถนะครับก็สามารถปึ๊บโอ้โห เปิดกระจกให้สี่บาน ซันรูฟเปิดให้ด้วย <laughs> นานๆจะเห็นนะเพราะส่วนมากก็จะเปิดแค่กระจกให้อันนี้เปิดซันรูฟให้ด้วยนะครับก็คลายร้อนให้รถกดสตาร์ทรถอัตโนมัติแล้วก็เปิดกระจกเปิดอะไรเพื่อให้ระบายความร้อนออกได้รวมถึงสมมุติคุณยังไม่ไป อ่ะ ปิดเอ้ยกระจกก็ปิดได้ซันรูฟก็ปิดกลับให้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับอากาศร้อนๆเมืองไทยและนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับถ้าใครที่สนใจก็ลองไปสัมผัสลองไปทดสอบทดลองขับกันเองนะครับที่โชว์รูม Honda ได้ทั่วประเทศนะครับที่สำคัญเลยราคาก็ต้องบอกเลยว่าทุกรุ่นย่อยนะครับของ All New Honda CR-V ใหม่ครับจะเพิ่มเติมจากตัวเก่าอยู่บวกลบประมาณ หนึ่งแสน บาทก็อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัวผมเองความคุ้มค่าคุ้มค่าไหมถ้าผมมีงบอยู่ประมาณนี้คุ้มค่าพอสมควรเพราะเปลี่ยนเครื่องยนต์ที่เล็กลง downsizing ลงแล้วก็มีเทอร์โบนะครับก็ทำให้อัตราเร่งไม่ได้แตกต่างจากตัวเดิมอัตราสิ้นเปลืองเองก็ถือว่าทำได้ดีกว่าเดิมนะก็ถือว่าโอเคเลยก็เป็นรถ เอ วี ตัวหนึ่งที่น่าใช้อยู่นะครับรวมถึงระบบความปลอดภัยต่างๆที่ Honda ให้มานะครับสำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับกล้องติดหน้ารถยนต์นะครับ Proof นะครับซึ่งวันนี้เราได้ตัว พี เอฟ แปดสามศูนย์ มาติดใช้งานกันครับส่วนใครที่สนใจเมื่อกี้ผมบอกไว้แล้วโปรโมชั่นดีๆทางคอคนรักรถ Channel มีให้แน่นอนคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนคลิปหน้าครั้งหน้านะครับจะเป็นรถอะไรจะเป็นงานอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามคอคนรักรถ Channel ได้ที่ Facebook Fanpage คอคนรักรถนะครับช่องทางที่สองนะครับก็จะเป็น YouTube คอคนรักรถช่องทางสุดท้ายติดตามข่าวสารยานยนต์ทั้งไทยและต่างประเทศได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท carvariety ดอท คอม ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ